เธอรู้ว่าชีวิตของตัวเองกำลังจะหมดเวลา และตัดสินใจใช้เงินก้อนสุดท้าย เพื่อแลกกับคืนที่ไม่ต้องตายอย่างโดดเดี่ยว แต่ในห้องเล็กๆที่ควรมีแค่คนแปลกหน้า กลับมีชายในชุดสูทเดินหลงเข้ามา ชายคนเดียวที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เมื่อความลับของเธอถูกเปิดเผยต่อหน้าประธานหนุ่ม ความเข้าใจผิดเริ่มก่อตัว และผลตรวจที่ไม่ควรเปลี่ยนกลับเปลี่ยนไป นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่รอความตาย แต่กลับพบจุดเริ่มต้นใหม่ ในวันที่ไม่เหลืออะไรให้เสีย ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องบังเอิญ คุณอาจคิดผิดตั้งแต่ต้น เพราะประตูบานนั้น ไม่ได้เปิดผิดห้อง แต่มันกำลังเปิดชะตาชีวิตของพวกเขาทั้งสองคน แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านผ้าม่านสีครีม ฝุ่นลอยในอากาศอย่างเชื่องช้า กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังคงติดอยู่ที่ปลายจมูกของฉัน ร่างกายอ่อนแรง หัวใจเต้นช้ากว่าปกติ เสียงเครื่องปรับอากาศดังสม่ำเสมอราวกับนาฬิกานับถอยหลังชีวิต วันนี้ฉันตัดสินใจใช้เงินก้อนสุดท้าย เพื่อจ้างผู้ชายแปลกหน้า เพียงเพื่อไม่ให้ความตายมาเยือนอย่างโดดเดี่ยว เสียงเคาะประตูดังขึ้น เบาแต่ชัด มือฉันสั่นขณะเอื้อมไปเปิด แต่ภาพตรงหน้าทำให้ลมหายใจติดขัด ผู้ชายในชุดสูทสีดำยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาคมเข้มจ้องมองมาด้วยความสับสน เขาไม่ใช่คนที่ฉันจ้าง น้ำเสียงทุ้มเอ่ยขอโทษ บอกว่าเดินหลงห้อง อากาศในห้องแน่นขึ้นทันที หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ มือเย็นเฉียบจับขอบเตียงแน่น เขาก้าวเข้ามาโดยไม่รู้ตัว กลิ่นน้ำหอมสุภาพลอยมาแตะจมูก ความใกล้ชิดทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก สายตาเขามองร่างกายที่ผอมบางของฉัน สายตานั้นหยุดชะงัก เหมือนเขาเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ ฉันพยายามพูด แต่เสียงกลับแผ่วเบา ลำคอแห้งผากราวกับไร้เรี่ยวแรง ในวินาทีนั้น ประตูด้านหลังกลับเปิดออกอีกครั้ง ผู้ชายที่ฉันจ้างจริงๆก้าวเข้ามา สายตาของทั้งสองคนปะทะกัน ความเงียบปกคลุมห้อง อุณหภูมิราวกับลดต่ำลง ฉันนั่งอยู่ตรงกลาง หัวใจสั่นไหว และยังไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์นี้จะพาฉันไปสู่จุดจบแบบใด ประธานหนุ่มขมวดคิ้วทันที สายตาแข็งกร้าวกวาดมองผู้ชายแปลกหน้าที่เข้ามาในห้อง บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงเครื่องปรับอากาศเหมือนดังขึ้นกว่าเดิม ฉันรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นที่ไหลตามแผ่นหลัง ผู้ชายที่ฉันจ้างชะงัก ดวงตาเต็มไปด้วยความระแวง เขามองฉันราวกับต้องการคำอธิบาย ริมฝีปากฉันสั่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความจริงที่พยายามปิดบังเริ่มบีบคั้นจนแทบทนไม่ไหว ประธานหนุ่มก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้าหนังกระทบพื้นเบาแต่หนักอึ้ง แรงกดดันแผ่ซ่านไปทั่วห้อง สายตาเขาจับจ้องที่ข้อมือฉัน เข็มน้ำเกลือ ผิวซีดเซียวที่ปิดไม่มิด ลมหายใจเขาสะดุดเล็กน้อย คิ้วเข้มขมวดแน่นขึ้น เหมือนเริ่มเชื่อมโยงบางอย่างเข้าด้วยกัน ฉันพยายามเบี่ยงหน้า ไม่อยากให้ใครเห็นแววตาที่สั่นไหว ไม่อยากให้ความอ่อนแอถูกเปิดโปง แต่เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้น ถามว่าฉันเป็นอะไร น้ำเสียงนั้นไม่แข็งเหมือนก่อนหน้า ความเงียบกัดกินหัวใจ ฉันกำมือแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือจนเจ็บ ความลับที่เก็บไว้กำลังจะหลุดออกมา ในห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยคนแปลกหน้า และฉันเริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตของฉันไปตลอดกาลริมฝีปากฉันแยกออกช้าๆ แต่เสียงกลับไม่ยอมออกมา ลมหายใจสั้นและถี่จนรู้สึกเวียนหัว ประธานหนุ่มเอื้อมมือมาโดยไม่รู้ตัว แต่ชะงักกลางอากาศ ราวกับกลัวจะแตะต้องสิ่งที่เปราะบางเกินไป ผู้ชายที่ฉันจ้างขยับถอยหลังหนึ่งก้าว สีหน้าลำบากใจ บรรยากาศในห้องยิ่งอึดอัดกว่าเดิม แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบพื้นห้อง เงาของเราทั้งสามทอดยาวและทับซ้อนกัน เหมือนเส้นทางชีวิตที่พันกันยุ่งเหยิง เสียงหัวใจฉันดังในหู ทุกจังหวะเตือนว่าร่างกายกำลังอ่อนแรงลง มือที่จับผ้าห่มเริ่มหมดแรง ประธานหนุ่มมองฉันนิ่ง สายตานั้นเต็มไปด้วยคำถาม และบางอย่างที่ฉันไม่กล้าเรียกว่าความห่วงใย ฉันกลืนน้ำลายฝืนๆ พยายามตั้งสติ ก่อนจะเอ่ยความจริงออกไปทีละคำ ฉันบอกว่าเวลาเหลือไม่มาก คำพูดนั้นเบาราวกับฝุ่น แต่หนักอึ้งจนห้องทั้งห้องเงียบงัน ผู้ชายทั้งสองนิ่งไป อากาศเหมือนหยุดไหล และฉันรู้สึกได้ว่าเรื่องราวยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เสียงลมหายใจของประธานหนุ่มหนักขึ้นเล็กน้อย เขามองฉันราวกับพยายามยืนยันว่าคำพูดเมื่อครู่เป็นเรื่องจริง แสงแดดที่เคยอบอุ่นกลับแสบตา ฉันรู้สึกเหมือนถูกเปิดโปงต่อหน้าคนแปลกหน้า หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ผู้ชายที่ฉันจ้างเม้มริมฝีปากแน่น มือเขากำสัญญาในกระเป๋าเสื้อ สีหน้าลังเลราวกับไม่ควรอยู่ตรงนี้ ประธานหนุ่มถามต่อ เสียงทุ้มต่ำและช้าลง ถามว่าฉันเหลือเวลาอีกนานแค่ไหน คำถามนั้นเหมือนมีด กรีดผ่านความสงบที่ฉันพยายามสร้าง ปลายนิ้วชาเย็นจนแทบไม่รู้สึก ฉันหลบสายตา จ้องมองเงาของตัวเองบนพื้น ร่างนั้นดูเล็กและอ่อนแอเกินไป เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดเจน แต่ละวินาทีเหมือนกดทับหน้าอก ลมหายใจเริ่มติดขัดอีกครั้ง ประธานหนุ่มขยับเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไปอย่างไม่รู้ตัว กลิ่นน้ำหอมของเขาผสมกับกลิ่นยาในห้อง หัวใจฉันสั่นไหว ไม่แน่ใจว่าเพราะความกลัว หรือเพราะสายตาที่มองฉันอย่างไม่ปล่อยวาง และในวินาทีนั้น เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น ตัดความเงียบด้วยน้ำเสียงเร่งรีบที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีอย่างบอกไม่ถูกประธานหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาช้าๆ สายตายังคงจับจ้องที่ฉัน ราวกับกลัวว่าฉันจะหายไปในพริบตา เสียงจากปลายสายดังลอดออกมา เร่งร้อน เต็มไปด้วยแรงกดดันจากโลกภายนอก เขาตอบรับด้วยน้ำเสียงสั้น แต่สีหน้ากลับตึงเครียดขึ้น คิ้วเข้มขมวดแน่นโดยไม่รู้ตัว ฉันรู้สึกแน่นหน้าอก ลมหายใจเริ่มไม่สม่ำเสมอ มือสั่นจนต้องกำผ้าห่มไว้แน่น ผู้ชายที่ฉันจ้างมองฉันอย่างเป็นห่วง เขาขยับเข้ามาใกล้ แต่ก็หยุดเมื่อสบสายตาประธานหนุ่ม บรรยากาศในห้องเหมือนถูกดึงตึง เสียงโทรศัพท์ยังคงดังอยู่ ทุกคำพูดจากปลายสายเหมือนค้อนกระแทกหัวใจ ประธานหนุ่มวางสายช้าๆ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม เขาหันมามองฉัน แววตานั้นเปลี่ยนไป จริงจังและหนักแน่นจนฉันใจหาย เขาถามชื่อฉัน ถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่เปิดโอกาสให้หลบเลี่ยง หัวใจฉันกระตุกแรง ฉันเอ่ยชื่อตัวเองเบาๆ เสียงแทบไม่พ้นลำคอ แต่เขากลับชะงักทันที ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งนึกถึงบางอย่างที่ไม่ควรลืม อากาศในห้องเย็นวาบ เขาพึมพำชื่อฉันซ้ำอีกครั้ง ช้าชัด ราวกับยืนยันความจริงบางอย่างในใจ และฉันเริ่มรู้สึกว่า การหลงเข้ามาในห้องนี้ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ประธานหนุ่มสูดลมหายใจลึก ไหล่ที่เคยตึงค่อยๆแข็งขึ้นอีกครั้ง เหมือนเขากำลังตัดสินใจบางอย่างในใจ เขาหันไปมองผู้ชายที่ฉันจ้าง สายตานิ่งและเฉียบขาด บรรยากาศกดดันจนอีกฝ่ายเผลอกลืนน้ำลาย เขาขอให้ผู้ชายคนนั้นออกไปรอด้านนอก น้ำเสียงสุภาพ แต่ไม่เปิดช่องให้ปฏิเสธ ประตูปิดลงช้าๆ เสียงกลอนดังคลิกเบาๆ ห้องทั้งห้องเหลือเพียงเราสองคน ความเงียบถามเข้ามา ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน อกกระเพื่อมขึ้นลงอย่างยากลำบาก ประธานหนุ่มนั่งลงตรงข้าม ระยะห่างใกล้เกินไป จนฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างกายเขา สายตาเขามองฉันอย่างพินิจ เหมือนกำลังพยายามมองให้ทะลุ ทั้งความเจ็บป่วยและความกลัวที่ซ่อนอยู่ เขาถามว่าเหตุใดฉันถึงเลือกวิธีนี้ คำถามนั้นไม่ดัง แต่หนักจนใจฉันสั่น ปลายนิ้วฉันเย็นเฉียบ ริมฝีปากแห้งผาก ความจริงกำลังดันขึ้นมาที่ลำคอ ฉันเริ่มพูดถึงความโดดเดี่ยว คืนที่ต้องอยู่กับเสียงเครื่องมือแพทย์ และความกลัวที่จะตายโดยไม่มีใครจดจำ ประธานหนุ่มนิ่งฟัง ไม่ขัด ไม่ละสายตา แววตาเขาเปลี่ยนไปช้าๆ จากความสับสน เป็นบางอย่างที่ลึกและหนักกว่าเดิม ฉันรู้สึกได้ ว่าคำพูดของฉันกำลังแตะต้องบางจุดในใจเขา และเหตุการณ์ในห้องนี้กำลังพาเราไปไกลกว่าที่ฉันเคยคาดคิดประธานหนุ่มขยับตัวช้าๆ มือเขาวางบนเข่าของตัวเองแน่น เหมือนกำลังพยายามควบคุมบางอย่างในใจ แสงแดดภายนอกเริ่มอ่อนลง เงาในห้องยาวขึ้นโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศอบอุ่นกลับแฝงความอึดอัด เขาเอ่ยถามเสียงต่ำ ถามว่าฉันคิดว่าตัวเองจะจากไปอย่างไร คำถามนั้นทำให้ลมหายใจฉันสะดุด หน้าอกฉันแน่น ปลายนิ้วเริ่มชา ภาพคืนสุดท้ายผุดขึ้นมาในหัวอย่างไม่อาจห้าม ฉันบอกว่าไม่อยากเจ็บปวด ไม่อยากนอนรอเวลา ไม่อยากให้ใครจดจำฉันในสภาพอ่อนแอ ประธานหนุ่มนิ่งไปนาน ดวงตาเขามืดลง เหมือนกำลังต่อสู้กับความคิดของตัวเอง เสียงจากทางเดินด้านนอกดังแว่วมา รถเข็น เสียงรองเท้าของพยาบาล ฉันรู้สึกเหมือนโลกภายนอกกำลังจะพังเข้ามา หัวใจเต้นแรง เหงื่อเย็นซึมที่ขมับ ประธานหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองฉันอีกครั้ง สายตานั้นจริงจังกว่าเดิม เหมือนตัดสินใจแล้วบางอย่าง เขาถามว่าถ้าชีวิตยังมีทางเลือก ฉันจะกล้าคว้ามันไว้หรือไม่ คำถามนั้นทำให้ฉันนิ่งงัน ลมหายใจฉันสั่น หัวใจสับสน ไม่แน่ใจว่าคำพูดของเขาหมายถึงอะไร และในขณะที่ฉันกำลังจะตอบ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ประตูค่อยๆเปิดออก พร้อมกับเงาของใครบางคนที่ฉันไม่คาดคิด ทอดยาวเข้ามาในห้อง หัวใจฉันหล่นวูบ และลางร้ายบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เงานั้นค่อยๆชัดขึ้น เป็นหญิงวัยกลางคนในชุดพยาบาล สีหน้าเคร่งเครียดผิดปกติ เธอหยุดชะงักเมื่อเห็นประธานหนุ่ม ดวงตาเบิกกว้างเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ เธอเอ่ยเรียกชื่อฉัน น้ำเสียงรีบร้อน บอกว่ามีผลตรวจใหม่เข้ามา หัวใจฉันกระตุกแรง มือเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึก บรรยากาศในห้องเหมือนถูกบีบให้แคบลง ประธานหนุ่มลุกขึ้นทันที ท่าทางตึงเครียด สายตาจับจ้องที่ซองเอกสารในมือพยาบาล ฉันพยายามอ่านสีหน้าพวกเขา แต่ทุกอย่างพร่าเลือน เสียงรอบตัวเหมือนถูกดึงให้ห่างออกไป พยาบาลวางเอกสารลงบนโต๊ะ มือเธอสั่นเล็กน้อย ราวกับไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังจะพูด เธอบอกว่ามีบางอย่างผิดไปจากเดิม คำพูดนั้นเบา แต่กระแทกใจฉันอย่างแรง ประธานหนุ่มก้มมองเอกสาร คิ้วเข้มขมวดแน่น ลมหายใจเขาหนักขึ้นชัดเจน ฉันรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น หัวใจเต้นถี่ ลำคอแห้งผากจนกลืนไม่ลง ฉันถามออกไปว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงของตัวเองสั่น แทบไม่เหมือนของฉันอีกต่อไป พยาบาลลังเล สายตาเหลือบมองประธานหนุ่ม เหมือนรอการตัดสินใจบางอย่าง ความเงียบครอบงำห้องอีกครั้ง แสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาเป็นเส้นยาว และฉันเริ่มรู้สึกว่า ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่ฉันเชื่อมาตลอดชีวิตประธานหนุ่มเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากความกดดันเป็นความระแวดระวัง เขาถามพยาบาลด้วยน้ำเสียงต่ำ ถามว่าผลตรวจหมายความว่าอย่างไร คำถามนั้นทำให้มือฉันสั่นหนักกว่าเดิม พยาบาลสูดลมหายใจลึก เหมือนต้องรวบรวมความกล้า ก่อนจะเริ่มอธิบายทีละคำ เธอบอกว่าค่าบางอย่างไม่สอดคล้อง ไม่เหมือนกับผลก่อนหน้า และอาจมีความผิดพลาดเกิดขึ้น หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ ความหวังกับความกลัวปะทะกันในอก ลมหายใจเริ่มขาดช่วง ประธานหนุ่มกำเอกสารแน่น ปลายนิ้วขาวๆซีด เหมือนพยายามยึดสติเอาไว้ ฉันถามว่าความผิดพลาดนั้นหมายถึงอะไร น้ำเสียงแหบพร่า แทบไม่กล้าฟังคำตอบ พยาบาลหลบสายตา เสียงเธอสั่นเล็กน้อย บอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้ เธอบอกว่าจำเป็นต้องตรวจซ้ำ ต้องใช้เวลา และผลที่ได้อาจไม่เหมือนเดิม คำว่าอาจ ดังชัดในหัวฉัน เหมือนเสียงสะท้อนที่ไม่ยอมหายไป ประธานหนุ่มหันมามองฉัน สายตานั้นแน่นลึก ราวกับกำลังคิดไกลกว่าคำพูด เขาถามฉันเบาๆ ถามว่าฉันรู้สึกอย่างไร กับความไม่แน่นอนที่เพิ่งเกิดขึ้น ฉันนิ่งไป มือกำผ้าห่มแน่น หัวใจสั่นไหวจนไม่รู้ควรกลัวหรือควรหวัง นอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แสงสุดท้ายของวันค่อยๆเลือนหาย และฉันรู้สึกได้ชัดเจนว่า ชีวิตที่คิดว่าใกล้จุดจบ กำลังถูกดึงกลับเข้าสู่ความไม่แน่นอนอีกครั้ง อย่างช้าๆแต่หนักหน่วง ฉันหลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจลึก ปล่อยให้ความวุ่นวายค่อยๆสงบลงในใจ ประธานหนุ่มนั่งอยู่ข้างๆ ไม่พูดอะไร แต่การมีอยู่ของเขาทำให้ห้องไม่เงียบงันเหมือนเดิม พยาบาลขอเวลา ขอให้ฉันเตรียมใจสำหรับการตรวจซ้ำ เสียงนั้นอ่อนลงกว่าก่อนหน้า ฉันพยักหน้าเบาๆ ยอมรับความไม่แน่นอน โดยไม่ต่อต้านอีกต่อไป แสงไฟในห้องถูกเปิดแทนแสงแดด บรรยากาศอบอุ่นขึ้นอย่างแผ่วเบา เหมือนคืนกำลังโอบรับวันใหม่ ประธานหนุ่มเอ่ยเพียงประโยคสั้น บอกว่าไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ฉันจะไม่ต้องเผชิญมันเพียงลำพัง หัวใจฉันสั่นไหว ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย ฉันลืมตาขึ้นมองเขา สายตาของเราประสานกัน และในความเงียบนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน ชีวิตอาจยังไม่ให้คำตอบ แต่ครั้งแรก ฉันไม่รู้สึกโดดเดี่ยวกับการรอคอยอีกต่อไป